ปอน
สู้ๆนะ เออ โอเคน่าจะต้องได้สักตัวละ
ฉันจะสานต่อนายเอง ไอ้ปอน ไอ้ปอน หลุดเลยอะกูกดอะไรไม่ถูกเลย
<laughs> ก็ตาย
ไอ้เหี้ยกูกดอะไรไม่ถูกเลยอะ
บีดีดบีดีด
ตามตามยิงปืนได้ปะ ยิงปืนหนึ่ง
สโมกสโมก
ไอ้ปอนนี่แรงใส่กูตายเลย
เล่นเวลาเล่นเวลาเล่นเวลา แต่ปาสโลว์ไว้เลย
โอ้โหไอ้ปอนไอ้แม่เย็ด
ดูไว้ความแม่นของกูมันมาในราวนี่แหละ แม่ง no comment ว่ะ <laughs>
โอ้ย
อ่ะ ปาปาสโลว์ไปปาสโลว์ไป
ไอ้ปอนไอ้เหี้ยสโล ไอ้ปอน
กูขอโทษ
สโล ปอนปอน
ปอมาเจ็บอยู่นะ โอเมนอยู่ เฮ้ยอย่า มึงทำอะไรของมึงปืนปืนหลังก็มีเหี้ย